ส่วนทางด้านของ 13 ผู้ต้องหาในคดีทัวร์ศูนย์เหรียญเนี่ยนะคะก็ให้การปฏิเสธคดีร่วมกันอั้งยี่ฟอกเงิน และประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ พร้อมกับขอสู้คดีต่อนะคะ ซึ่งศาลก็ได้นัดตรวจหลักฐานวันที่ 30 มกราคมปีหน้าค่ะ ศาลอาญาสอบคำให้การจำเลยคดีที่พนักงานอัยการสำนักงานคดีพิเศษ 3 เป็นโจทยื่นฟ้องนายสมเกียรติคงเจริญ อายุ 57 ปี กรรมการผู้จัดการบริษัทฟูอันทราเวลจำกัด พร้อมด้วยพวกรวม 13 คนในความผิด 8 ข้อหานะคะ อาทิร่วมกันเป็นอั้งยี่ ร่วมกันประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยไม่ได้รับค่าบริการ ร่วมกันประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาต และร่วมกันฟอกเงิน จากกรณีเมื่อระหว่างวันที่ 24 มีนาคมถึง 31 สิงหาคม 2559 บริษัทฟูอันทราเวลจำกัดนำนักท่องเที่ยวชาวจีนเข้ามาโดยไม่มีค่าบริการค่ะ จากนั้นก็ให้ใช้รถบัสบริษัท OA จำนวน 2,500 คัน รับนักท่องเที่ยวฟรี โดยเป็นผู้กำหนดแผนการเดินทางให้มัคคุเทศก์และผู้ขับขี่นำรถไปจอด ให้นักท่องเที่ยวแวะซื้อสินค้าจากร้านในเครือเดียวกับบริษัท OA ซึ่งมีราคาที่แพงกว่าท้องตลาดหลายเท่าทำให้เกิดการขูดรีดนักท่องเที่ยว และทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและภาพลักษณ์ของประเทศเสียหาย รวมถึงมีข้อมูลการโอนเงินระหว่างบริษัทของพวกจำเลยจำนวนมากด้วยนะคะ มีการอำพรางแบ่งปันผลประโยชน์ ปกปิดวิธีการอันมิชอบด้วยกฎหมาย เพื่อให้ได้มาซึ่งเงินของนักท่องเที่ยวศูนย์เหรียญชาวจีน รวมมูลค่าความเสียหาย 98 ล้านบาท ทั้งนี้ภายหลังจากที่ศาลได้อ่านและอธิบาย ฟ้องให้กับ จำเลยทั้งหมดฟังจนเข้าใจแล้วเนี่ยนะคะ ก็มีการสอบถามแล้วก็ปรากฏว่าจำเลยทั้งหมดเนี่ยแถลงการให้การปฏิเสธ ขอต่อสู้คดีศาลจึงได้นัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 30 มกราคม 2560 ในเวลา 13:30 น.ต่อไปค่ะ